ขอถวายความ นอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอคารวะพระเถรานุเถระ และเจริญสุขสวัสดีมายังท่านสาธุชน ผู้ชมทุกท่าน รายการธรรมะ รู้ธรรมนำชีวิต จากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็ ยัง มีโอกาสได้มาพบกับท่านสาธุชนผู้ฟัง ผู้ชมอีกรอบหนึ่ง ในปีฉลอง สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ความจริงปีนี้นี่นะถือว่าทั้งปีนี่เป็นปีเฉลิมฉลองก็ต้องว่ากันทั้งปี พระพุทธเจ้าได้ชัยชนะ ก็ถือว่าพุทธชยันตี พระพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพุทธชยันตี พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้น ปรากฏขึ้นก็ถือว่าเป็นพุทธชยันตี หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า คำว่าชยันตีนะ แปลว่าชนะก็ได้แปลว่าเกิดก็ได้ที่แปลว่าชนะ ในประเทศไทยเราเรามักจะได้ยินคำว่าชยันโตชยันโตโพธิยามูเลเนี่ยแหละพระพุทธเจ้าได้ชัยชนะ ที่ โพธิมณฑล ที่ใต้โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ชนะกิเลสชนะมารชนะทุกอย่าง ชนะ ในการแข่งขัน แข่งขันกับพระองค์เองว่าจะเอาชนะได้หรือไม่ การที่ ทรงลงภาคสนามเพื่อค้นหาความจริง ให้พบนะจากที่ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างมาพระองค์ก็พบ แต่ที่บอกว่าแปลว่าเกิดก็ได้เนี่ย ก็ตัวชะตอนนี้ก็แปลว่าเกิดก็ได้ อย่าง คำหนึ่งใน อรรถกถาท่านอธิบายว่ากรัชกายเนี่ย ตัวกะท่านหมายถึงอุทกะก็แปลว่าน้ำ ระก็คือระชะหมายถึงธุลี แต่ตัวชะหมายถึง ชาติหรือชนะยันติ ก็แปลว่าเกิด เพราะฉะนั้นกายของเรานี่ทุกคนเนี่ยเกิดจากธุลีในน้ำ เป็นกลุ่ม เป็นก้อนกายขึ้นมาเป็นร่างกายขึ้นมา เกิดมาจากธุลีในน้ำ เขาเรียกว่าน้ำสมภพ ก็คือน้ำเชื้อนั่นแหละน้ำเชื้อของพ่อของแม่ผสมกัน มาเกิดเป็นกายขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวชะตอนนี้ชยะนะชนะยันติ บางทีก็เป็นชื่อของสมญานามของมารดา มารดามีสมญานามหลายอย่าง โทหลินีก็แปลว่าผู้ที่ต้องดูแลครรภ์ สุหทาผู้มีใจดีต่อลูกชเนตีหรือชนะยันตี แปลผู้ให้กำเนิด ต่อเสนตีผู้ให้ลูกยินดี มีความสุขใจ ปอเสนตีคือผู้เลี้ยง ต้องเลี้ยงดูลูก เพราะฉะนั้นชนะ ยันตีนะชเนตีหรือชนะยันตีนี่ ก็แปลว่าเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อมาพุทธชยันตีก็แปลว่า ถ้าจะแปลว่า ความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็ได้ ครั้งนั้นพระพุทธเจ้า ก่อนนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ ไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้า มาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ปีที่พระพุทธองค์ เจริญพระชนมายุสามสิบห้า เปลี่ยนจากฤาษี มา เป็นพระพุทธเจ้าเปลี่ยนจากพระโพธิสัตว์มาเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นปีนี้เรา ถือว่าเป็นปีฉลอง ความเกิดขึ้นความอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า และเราก็มาฉลอง โอกาสที่พระพุทธศาสนา ยั่งยืนมาเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกมา ถึง สองพันหกร้อย ปี ในการฉลองปีนี้ หลายฝ่ายหลายองค์กรหลายภาคส่วนก็ได้จัดกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา แต่นั้นผ่านไปแล้ว ต่อจากนั้น ถ้าเราจะฉลองกันให้มันต่อเนื่อง ครบถ้วนทั้งปี เราก็ไปหาทฤษฎี คำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติกัน ทฤษฎีหนึ่ง ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ จะให้เป็นพุทธบุคคลขึ้นมาก็คือการบำเพ็ญบารมีสิบ อาตมาภาพเองก็ได้นำเสนอมาโดยลำดับแล้วหกตอน ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี วันนี้มาถึงสัจจะบารมี ก็จะว่าด้วยเรื่องการบำเพ็ญสัจจะบารมี ถวายเป็นพุทธบูชา และมอบแก่ท่านสาธุชนเป็นธรรมทาน มอบให้แล้วท่านสาธุชนจะรับเอาไปปฏิบัติ เข้มข้นขนาดไหนก็ได้ แต่การให้วันนี้ก็ถือว่าเป็นให้แนวทางให้ ขั้นพื้นฐาน การจะไปปฏิบัติจริงๆเรื่องสัจจะนี้ไม่ยาก พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญสัจจะสัจจบารมีใน พระชาติที่เสวยพระชาติเป็นวิทุรบัณฑิต รักษาสัจจะ เคร่งครัดในสัจจะ ไม่ ถอนสัจจะทำอะไรและทำจริง ที่จริงแล้วพระพุทธองค์ทรง รักษาบำเพ็ญสัจจะบารมีทุกภพทุกชาตินั่นแหละ ไม่ใช่ชาติหนึ่งปฏิบัติชาติหนึ่งไม่ปฏิบัติ แต่ว่าที่เน้นจริงๆก็เป็นไปแต่ละชาติแต่ละชาติไป เราไปอ่านรายละเอียดใน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดได้ ภาษาไทยนะไม่ต้องลำบาก ชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้ว่า ด้วยเวลาที่จำกัด กับรายการ รู้ธรรมนำชีวิตนี่ ก็จะน้อมนำท่านสาธุชนมาประกาศสัจจะกันบ้าง นะ เราจะรักษาสัจจะข้อไหนประกาศทำอะไรรักษาสัจจะในข้อนั้น ว่ากันจริงๆแล้วการสมาทานรักษาศีลนี่ ถ้าขาดเสร็จแล้วซึ่งสัจจะศีลก็อยู่ได้ไม่นาน ไม่ต้องรักษาศีลนะนะ สามีภรรยาบอกรักกันเนี่ยถ้าขาดสัจจะเสร็จแล้วก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกัน ต่างคนต่างก็พูด ตลบตะแลงกลบเกลื่อนไม่บอกความจริงกันนะ ครอบครัวนั้นอยู่ได้ไม่นานนะไม่มีความสุขหรอก ฉะนั้นเรื่องสัจจะเป็นเรื่องใหญ่ คนไร้สัจจะนี่ไม่น่าคบเลยนะ วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งวันพูดอย่างหนึ่ง เช้าสายบ่ายเย็นพูดไม่เหมือนกัน จึงมีพระพุทธภาษิตว่า วาจาต้องเช่นเดียวกับใจนะ พูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ให้มันตรงกัน ต้องปฏิบัติให้ตรงกันแล้วก็ ตัวสัจจะคือตัวที่จะต้องรักษาธรรมะทุกข้อเหมือนกัน ผู้ปฏิบัติเมื่อประกาศออกไปแล้วรักษาสัจจะนั้นไว้ ถือว่าสัจจะนี่ เป็นเกียรตินะสัจเจนะกิตติงปปโปติ คนได้เกียรติเพราะความสัตย์มีเพราะการรักษาสัจจะนี่เอง ฉะนั้นคนที่ไม่รักษาสัจจะนี่ไร้เกียรติ เคยได้เห็น ผู้ที่เป็น สมาชิกสภานิติบัญญัติ หลายคนที่ไร้สัจจะ แล้วก็ไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับสมัครเลือกตั้งมาสักครั้งหนึ่งก็หายจ้อยไปเลย เพราะไม่ได้ทำอะไรตามที่ให้สัจจะกับประชาชนไว้ ซึ่งว่ากันจริงๆแล้วในเรื่องนี้นี่สำคัญมากนะ บ้านเมืองของเรา น่าจะเจริญก้าวหน้าไปได้เยอะ คณะรัฐมนตรีแต่ละคณะผู้ปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณ แต่ละคณะ เข้ารับพระบรมราโชวาท ประกาศถวายสัตย์ปฏิญาณ ออกมาแล้วได้ทำจริงๆหรือเปล่า เพราะทำไม่จริงก็เสื่อมทั้งนั้นนะ อย่างน้อยเสื่อมที่จะไม่ได้ไปนั่งในตำแหน่งที่เคย ได้นั่งอีก เรียกว่า ได้ไปลิ้มชิมครั้งเดียว แล้วก็จบกันชาตินี้จบเพราะไร้สัจจะ ไม่ทำอะไรให้จริงจัง ตามที่ประกาศไว้ นัก ปฏิบัติ หน้าที่ ต้องปฏิบัติอย่าง มีสัจจะ คือให้ซื่อสัตย์ให้จริงใจต่อกัน ต้องรักษาสัจจะต้องมีความจริงใจต่อกัน ไม่เช่นนั้น ล้มเหลวแน่นอน นักปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ท่านสาธุชนตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรม เมื่อสัจจะ ได้ประกาศไปแล้วได้ลั่นวาจาออกไปแล้ว ต้องทำตามนั้น จะเหนื่อยยากลำบากก็ต้องทำ ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย ไม่หวาดประหวั่นพรั่นพรึงกับความเหนื่อยยากลำบาก ต้องมีสัจจะต้องจริงใจ ต้องเข้มข้นกับการรักษาสัจจะ สัจจะมันออกมาจากใจ เคยเห็นคนสมัยก่อนที่พอจะ ทันโตทันบ้างๆนะ รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย บางคน ถือเครื่องรางของขลัง ท่านก็บอกว่าการที่จะปฏิบัติตามนี้ต้องรักษาสัจจะนะ เสียสัจจะเมื่อไรสิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าจะปลองหมดคือเสื่อมหมด ไม่รักษา คำมั่นสัญญา สิ่งเหล่านั้นก็จะเสื่อมหมด ไม่มีคุณไม่มีค่าอะไร จะทำมาดีอย่างไรประกอบพิธีมาดีอย่างไรเสื่อมหมด อันนั้นท่านว่า แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงตามนั้นด้วยเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ความจริงแบบอริยสัจนะเป็นความจริงทั่วไป ผู้ที่มุ่งมั่นจะทำอะไรและรักษาสัจจะประกาศไปแล้วสมมุติว่านักเรียนเนี่ย เข้ากรุงเทพประกาศสัจวาจาบอกพ่อบอกแม่ว่า กระผมหรือหนูหรือดิฉัน จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้จบปริญญา นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ ภายในเวลาเท่านั้น แล้วก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อหาสถาบันศึกษา ถ้าหากว่า เธอเหล่านั้นทำตามสัจจะ รับรองประสบความสำเร็จแน่ แต่ถ้าพอพ้นหน้าพ้นตาคุณพ่อคุณแม่แล้ว ถุยน้ำลาย ทิ้งสัจจะแล้ว ความเสื่อมก็เกิดขึ้นกับ เธอผู้นั้นแน่นอนเหมือนกัน ไม่เจริญ นะเพราะเสียสัจจะ พระสงฆ์นั้นท่านจะถือเรื่องนี้เป็นสำคัญ มีพระวินัยห้าม แม้แต่พูดเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เกินขอบเขตเกินประมาณ ก็เป็นเรื่องของความผิดนะเรียกว่า เป็นภาษาทุพภาษิตพูดชั่ว ต้องปรับอาบัตินะ มีการปรับอาบัติคือปรับโทษปรับอาบัติก็คือปรับโทษ ต้องประกาศตัวเองว่ากับผมทำผิดอย่างนั้นไปแล้ว พูดเหลวไหลไปแล้ว แล้วขอ ประกาศชัดว่า ต่อไปนี้จะไม่มีพฤติกรรมเช่นนั้นอีก จะไม่พูดเลาะแหละไม่พูดเหลวไหลอีก นี่ต้องทำนะ รับปากกับพระอุปัชฌาย์มาว่าจะต้องปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ท่านบอกว่าอธิศีลสิกขาสิกขิตภาอธิจิตสิกขาสิกขิตภาอธิปัญญาสิกขาสิกขิตภา ท่านบอกว่าพึงรักษาศีลให้ดี พึงรักษาจิตให้ดีพึง รักษาปัญญาให้ดี ผู้บวชก็จะรับว่าสาธุพันเต ยืนยันว่า ขอรับ จะปฏิบัติอย่างนั้น ถ้าต่อมาภายหลังประพฤติเหลวไหลไม่เป็นไปตามที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์สั่งสอน พระนั้นก็เสื่อม ไม่เจริญ ไม่เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน คุณธรรมในจิตใจเสื่อมหมด และถ้าหากว่ามุ่งเน้นหนักเข้าไปอีกเนี่ย ผู้ที่ตั้งใจฝึกหัดปฏิบัติธรรมจะต้องเข้มข้นเรื่องรักษาสัจจะ ไปในบางสำนักเขาบอกว่าต้องไม่พูดเจ็ดวันก็ต้องไม่พูด บางที่บางแห่งนี่มีข้อบังคับเอาอย่างนั้นแทบจะกระอักเลือดเลย แต่ท่านก็ยังทนยังสู้กันอยู่ นะและในที่สุดพอผ่านเจ็ดวันนั้นไปได้ก็มีความสุขโล่งเลยเออ การปฏิบัติอย่างนี้ก็มีความสุขเหมือนกัน พระพุทธเจ้า ทรงรักษาสัจจะ ตั้งแต่ได้ ปฏิญาณต่อหน้าพระทีปังกรพุทธเจ้า ว่าขอเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการ พระทีปังกรพุทธเจ้า ก็ได้ ทำนาย หรือว่าประกาศ บอกไว้ว่า เอาละเธอจะได้เป็น พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตการ ต่อจากนั้นมาท่านบอกว่าสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัประยะ เวลายาวไกลมาก ที่พระพุทธองค์ต้องบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ความจริงถ้าหากว่าจะ บำเพ็ญตนเป็น ศิษย์ของพระพุทธเจ้าที่ดีนะ บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอรหันตบุคคลก็ สำเร็จไปนานแล้ว แต่สัจจะของพระองค์ต้องการเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ต้องการบรรลุธรรม ต้องการสร้างบารมีต้องการสร้างโพธิสัตตบารมี ก็เลยต้องประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือสงเคราะห์อนุเคราะห์รื้อสัตว์ขนสัตว์ไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ได้มาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ตามรักษาสัตว์ จะเรียกว่าสัจจานุรักขี ตามรักษาสัจจะตลอด เสด็จออกผนวด มุ่งมั่นว่าต้องหาทางพ้นทุกข์ให้ มหาชนชาวโลกให้ได้ ลองแล้วลองอีกไม่ประสบความสำเร็จเสียที จนกระทั่งพวกที่ ร่วมอุดมการณ์กันก็คือเรื่อง เบญจวัคคีย์ หลีกเดินไปคนละทางกันเลย คือพระองค์ทดลองไปเรื่อยๆจากฝึกฝนทางร่างกายเพื่อทรมานร่างกายให้ลำบากไม่สำเร็จผลมาเปลี่ยนเป็นฝึกฝนทางจิตบำเพ็ญเพียรทางจิต พอมาบำเพ็ญเพียรทางจิตปั๊บปรากฏว่า ต้องอาศัยอาหารให้ร่างกายมีกำลังพอพระองค์เสวยพระกรยาหารเบญจวัคคีย์เห็นว่าหมดหวังแล้วเรา ไปเถอะก็เดินคนละทางกันดีกว่าทิ้งพระพุทธองค์ไป แต่การที่พระองค์เปลี่ยนวิถีอย่างนั้นไม่ได้ล่วงเลยสัจจะไป ไม่ได้ทิ้งสัจจะมุ่งมั่นปฏิบัติแต่ปฏิบัติด้วยการฝึกจิต เมื่อพระองค์ฝึกจิตอย่างเข้มข้น ยังไม่ได้ก็ไม่ยอมในที่สุดพระองค์ก็ประกาศเลยว่าเนื้อเลือดจะเหือดแห้งไปหมดเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามที ถ้าเรายังไม่ได้พบทางแห่งความพ้นทุกข์เราจะไม่ลุกจากที่นี้ ย้ำง่ายๆว่าตายเป็นตายไม่ได้ไม่ลุก เอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในที่สุดพระองค์ก็ได้ประสบพบกับความสำเร็จ นั่นคือ ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก การได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ประสบความสำเร็จได้ ทีนี้ถ้าหากว่า เราท่านทั้งหลายท่านสาธุชนทุกท่านทุกคนเนี่ย คิดจะประกอบคุณงามความดีอะไรเป็นพุทธบูชา เพื่อหวังจะได้ความสุขในชีวิตปัจจุบันได้สวรรค์ใน สัมปรายภพ หรือจะได้มรรคได้ผล ตั้งสัจจะ แล้วก็ปฏิบัติไปตามสัจจะนั้น จะประสบความสำเร็จได้ บรรลุถึงซึ่ง สิ่งที่ได้มาโดยยากได้ท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย เรื่องสัจจะเป็นบารมีนะ ยอมสละชีวิตนั้นเป็นปรมัตถบารมีนะ ยอมตายเพื่อรักษาสัจจะ ยอมเสียสละเพื่อรักษาสัจจะ ยอมเหนื่อยยากลำบากเพื่อรักษาสัจจะ สัจจะคือความจริงใจความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาความไม่อ้อมค้อมความไม่เล่นลิ้น ความไม่บ่ายเบี่ยงแต่ว่าสัจจะที่เราตั้งนั้นหมายถึงสัจจะในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการประกอบคุณงามความดี สัจจะในการที่เราจะมุ่งไปสู่ ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตของเรา ปีนี้ก็ตั้งสัจจะ ให้ทานก็ได้ รักษาศีลก็ได้ ภาวนาก็ได้ ตั้งสัจจะว่าเราจะทำทุกวันเพื่อเป็นพุทธบูชา ฉลองพุทธชยันตีครั้งนี้ก็ย่อมจะให้ประสบความสำเร็จได้ ท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ขอฝากสัจจะบารมี ช่วยกันบำเพ็ญสัจจะบารมีเถอะ ท่านจะประสบความสุขได้ หมดเวลาก็ต้องขออำนวยอวยพรสวัสดี
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจมั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วย ใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้